เกม
นี่คือ
และน้อง
เกม
นั่น
เห็นบ่
พี่ลา
จ้าแม่
หอดบ้านคอไปนะ
เดี๋ยวข่อยเข้าไปถามขึ้นเป็นสำนักงานบ่
ไปนะเขาไป
โอ้ ไม่อย่างน้องคะ มันคือข้วยจะใช้ของกูลงพอ
แมนสำนักงานเสียงวิหกบอค่ะ แมนสำนักงานเสียงวิหกบอแม่
แม่นหยังหน่อย
เขาตื่นเธอตี
เอิ้นเจ้านั่นแหละ
ปะท่านได้วิดบุญเขาสากที่แม่
มึงคือว่าจังสัน
ผีพระท่านได้ขึ้นไปอยู่นั่น
ผีอยู่ใส่บาดเดียวกูมายานเทอีหามึงผี
ว้าย บัว
อย่า มันบ่แม่นผี นั่น
อีเมียหนูน้ำมา
บ่แม่น บ่แม่นผีบ่แม่นผี
ยังกันแม่
จักน้อยใกล้จุดจินเขามาซ่อมเสื้อสิงโตตัวนี้ลูก
ชูว่าไป
ป้า
ว่ากู
ครับโอค่ะ
โอ้เจ้า
โอ้ยผีแม่ไม่อย่างเนาะ
ถอดกูลง
คันผีบ่งามปะนี
โอ้เจ้าได้แม่
คันผีเนี่ย
โอ้เจ้าเด้
ผีบ่งามปะนี
เป็นยังคันคะ
พูดผี
ใส่ ผีแม่โอ้มานำกัน
แทนที่มันเสียตื่นผมมาน้ำกันพักกันมาหยังก็ลา
สวัสดีค่ะพ่อ
โอ้ยพอบาดพอมึงตี
เอาฟังสัน
ด่ากูปะไหนกูกับว่าเขียดสมาเอิญกูว่าพอดิ
สวัสดีค่ะซอ
เออจ้า
เอาละ
ฮะ
มึงเป็นแม่หัวหน้านกที่
โอ้ยสวัสดีค่ะแม่หอย
วาย แม่หอยบ่พวงงามปานนี้
ป้าผู้งามป่านี่
บ่แม่หอยผู้น้อยจ้อยๆหนึ่งบ่งามซ้ำฉันฉันงามกลัว
โอ้ป้าดแม่
จ้า
ป้าดเจ้าบ่มีตีนกาเลยได้นี่แม่
โอ้ยแม่ใส่ครีมถือกตัว
มีแต่ห้อยตีนคุ้ย
ถามแม่เพื่อนแม่เพื่อนใส่เชียมหยังคือมาปูงามแท้
แม่ใส่ครีมอย่างข้ามาผู้งามผู้ดีผู้รอเทโอรอพะนะ
ครีมที่แม่ใส่ประจำเนาะ
ครีมอย่างละแม่
ครีมหลอก
เอาก็ว่าครีมหลอก ลอกนายมันเถาคือเก้านี่บอก
ไปแต่สร้างขักมันมาแต่ใส่มันมาถ่วงกูขัก
แนวขังรถต้นมาเป็นเข้มตัวนั้น อันแม่นมาเฮ็ดอีหยังก็ข้าถามหาสำนักงานหมอลำเสียงโหเฮ็ดหยังก็ได้ยินแววแวว้
โอ ยมาจ้างหมอลำจ้าคันที่ไปเชิญค่อยไปตีมวยบ่มาฮอดพี่ดอกค่ะ
มาจ้างหมอลำน่าจะภาพไปแต่บ่มีเงินนายแท้
แมน เอาเกี่ยวกับหนาอยู่ติมีเงินบ่มีเงินเนี่ย
สวัสดีค่ะแม่เจ้ารูป
ภาพ
เจ้าภาพ
สิมาจ้างหมอลำตีค่ะ
แมนค่ะได้ยินข่าวว่านางเอกเสียงวิหกมิตรผู้เสียงดีๆมิตรอตอ้แอแต่
โอ ย ปีนี้นะคะนั่งเอกเปิดตัวไม่สองคนเลยนะคะ
เปิดโจมาอีก ป้าดแต่อายแม่ก็มาก็แห้งแล้วยังมีมาใหม่อีกอยู่ตีลูก
มีค่ะอยากชมผู้แรกเลยบ่คะ
ผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวอย่าฟาวถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมาตาใส มาตาทางไหนขนาด
มาได้ไก่ผุ่นทั้งชัยภูมิผุนละ
โอ้มาตาชัยภูมิพนาลา
ไม่ใส่ย
จ้า
เอานางเอกเขาไม่เพิ่นเบิ่งนั่นผู้นั้น
ภูมิ ว่าอีหลานางเอกไหม
ลูกขึ้นไม่เพิ่นเบิ่งก่อน
บัดนี้ล่ะบัดมึงสิได้ร้องเพลงอีหา
ไม่ยังมาเดี๋ยว
มึงมาอยู่นี่แม่มันหยังกวางบ่ชิน
อีหนูตกสางอีนางตกกีหีแม่ตกใจ
โอ้กูบ่ชินกูอยู่น้ำ
แม่หยังแม่
จังไหนจะเป็นยังไง
เพิ่นสิมาจ้างหมอลำแม่ล่ะ
แม่เจ้าภาพ
จ้างหมอลำ
ให้โอกาสได้ลาโชว์อีกเทียหนึ่งมึงสิร้องเพลงใดที่มึงถนัดมึงไปร้องสู่เพิ่นฟังไปให้เพิ่นจ้าง
โอกาสมึงมาหอดแล้วมึงต้องเฮ็ดโอกาสนี้ให้ดีเข้าใจบ่
อันผู้ใดก่อนนี่ค่ะ
นางเอกใหม่ค่ะ
น้องก็อายนั่นบ่แม่
นุ อันบอค่ะ
เอาไผกันค่ะ
<laughs> น้องอุกอังค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคันอักษรอ่อนนี่แม่มากรวดรับรองว่าดังทุกคน
ดีค่ะ
แม่นค่ะอาลาร้องเพลงให้แม่ฟังแน่น้อย
ดีค่ะ
หน่อยๆ
เอ้ยเอาเลย
ว่าเบิ่งรถขี้
เอาโลดพี่เอาเพลงมึงถนัดนั่นละ
เพลงถนัดติ
เอาลองโลด
คนเอ้ยคนบ่มีฮอดความจริงใจ เสียแหงที่ตำผ้าไหมเก็บเอาไว้ถ้าผูกคองา
เอาเพลงนางเอกกันอลังการโชว์ตอนนี้
อีหามึงนางเอกตายสุวรรณนั่นคือบ่ว่าจังซั่น
เอา
เก็บเอาไว้สะสมไม้งาบ่แม่นหรอเขาว่า
ก็ผูกคองา
โอ้ย
แม่จ้างรถค่ะแม่ค่ะ
อยากอายเพิ่นนี่
ว่าท่านหอดชิวหนูอยู่ก่อนเดี๋ยวเอิญมานะคะ
เอาหัวจิ้วถอ
ป้าดผู้ดีตัวละเนาะ
เสียงดีป่ะค่ะ
ผู้ดีตอนนั้น
อายแม่ บ่ได้ว่าผู้นี้เด้ เสียงเล่าก็ดีดอกเสียอย่างหนึ่ง
เป็นหยังคะ
เสียอย่าง
อย่าเอาหลายได้อล่ะมันหนาเกินแล้ว เบาๆเด้อลูกเบาๆเด้อ อุ้ยส่งผมตีนี่
เอา
คือน้องใจ
หัวหยังสิมาอยู่สูงป่านนี้แม่
จักแล้วเงี้ยวห้องห้างไกลอยู่บ้านกูกับบ่งามปานนี้สนอกว่า
แม่นเจ้ามาแต่ใสเกาะ
มาแต่ไสยภูมิมาจ้างหมอลำน้อย
จ้างคณะใด
เอากสิมาเสียงวิหกนี่แม่ลูก
อันเป็นเจ้าภาพเด็กค่ะคุณพี่
แมนค่ะเจ้าภาพค่ะ
เป็นเจ้าภาพ
แมนค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตะกี้ก็เป็นหมอลำอยู่ดอก
อยู่ใส
เจ้าเนี่ยเป็นหมอลำน่ะ
ก็ค่อยนี่แหละเป็นหมอลำ
หมอลำแต่ไม่คือหมอถ้ำแท้
แม่นว่าสิท่วงอยู่แม่
บ่แมนหมอทำ ค่อยจะหมอปอบ
ว้าย
หมอปราบปอบเว้าสั้นๆ
ตั้งแต่กี้ก็เป็นหมอลำคือกันกับตัวข่อยนี่ตี
แมนเป็นหมอลำนี่ล่ะ
อยู่คณะไหน
อยู่ขวัญใจแฟน
เอาเจ้าคือพ่อจ้างคณะขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์สันมาจ้างหยังตัวข่อย
โอ้สิไปจ้างว่าหยังพระเอกเถ่าคือหยังเนี่ย
ฮะ
ว้าว เดี๋ยว
หยัง
ก็สิวางสัน
เอาบ่ว่าจังได๋ร้องเพลงกันคำใดบ่ถือจักเทีย
ใหญ่
หยัง
พระเอกนี่แม่นไผจังว่าเพิ่นเฒ่า
พระเอกหยังพระเอกแม่น
พระเอกแม่นจักรพันธ์เล่าเถ่าเหรอตี
เอาจักเท่าว่าเท่าแล้วไปน้ำกันนี่จังว่าอยู่บ้านเขาเอิญพี่แมนจักเทือเอิญจักพอ
เขาเอิ้นพ่อแม่นแล้ว
เออ
อ้าวสมัยยุระเบียบน้ำข่อยตะกี้เราคือพระท่านได้เถ่าปันไดสนา
จักปีแล้ว
เอาเลยไป
10 กว่าปีนี่ละ
เจ้าจักปีแล้วเนี่ย
ข่อย52
ย้อนไปเบิ่งเด้อ
โอ้เดี๋ยวนี้เถ่าแล้ววะตี
จัก เท่าแล้ว
ให้สู
ไม่หยังคะ
กูบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำขวัญใจแฟนแต่พระเอกแม่นเราเถ่าปานนั้นคือเราว่าอีหลีนั่นติ
เอาแต่ว่าข่อยมักเล่าคือหยังดีได้แม่
มักมองใด
พระเอกค่อยทอแขนแม่นจักรพันธ์นั่นแม่
ว้าย อย่าไปเสียอย่าไปเสีย
คนใจ
เป็นหยังแม่
ทอแขนคือเขา
อันนั้นมันเป็นฉายาจอมปลอม
จริงๆแล้วเพราะทอแขนตี
ที่
โอ้ยสิมาทอแขนยังแต่มันสิเหี่ยวจะเชียกังงัดแต่ว่าฉันทดข้อ
ฮะ
ว้ายอยู่น้ำหัวหน้าแม่นมาตลอดตีใหญ่
อันนี้ฤดูกาลที่3
ที่
แมน
เพิ่นคือสีดีคักน้องหัวหน้าแม่ก็มีโอกาสจะไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่เลย
เออแม่นหัวหน้าเจ้าดีบ่แม่
เฮ้
อาหารการอยู่กัน
หัวหน้าเจ้าดีบ่
ว่านาดีบ่
แม่น
เบ้าดีบ่ฮะ
เอา
เบ้าโลด
เบ้าโลดบ่เป็นหยังดอก
เบ้าโลดบ่มีผู้ใดได้ยินน้ำเฮาดอก
บ่เป็นหยังติ
เออพุ่นแล้วอยู่ในห้องมันบอดนุพุ่นน่ะห้องแต่งตัวพุ่น
เอ อ เอาเว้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 า
คันเว้าเลี้ยงหัวหน้าเอามาพี่มานั่งเว้ากัน
มานั่งเว้า
ยับ
หัวหน้าแม่
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่หางบานนี่
หัวหน้าแม่ก็บอกหนานกนี่ซ้ำกันอีจกอ่างมึงบอกเลี้ยงหัวหน้านกด้วยเหรอ
คันที่เว้าเลี้ยงหัวหน้านี่
มึงบอกด้วย
เออแม่
ตัดไล่ไปอีกจักเพิ่มเป็นตี3จังสิจบ
บอก
หัวหน้าคอยนี่เดี๋ยวถามก่อน
เออ
ทั้งนี้เลี้ยงลูกน้องมีโค้งไก่กับข้อไก่กับทั้งคุณบ่
โอ้
ว้าย บ่ต้องเว้าถึงบ่ต้องเว้าถึงเรื่องไก่
แบบไหนนั่ง
แกงไก่ใช้เส้นก็มี
ให้ยูสูได้กินแกงไก่เส้น
เอา
เจ้าได้กินหยัง
ตุกูตีแกงต้องไม่สุ่มมาซีคาบแล้วท่านเลี้ยวอยู่
เอา
มันก็ธรรมดาละฤดูนี่นาเนาะไม่มันหลาย
เออ
หลายกะหลายไปขอนตุบ้านใจอยู่บ้านพักขวัญใจแฟนผลแล้วไม่เบิดอำเภอผู้เวียงก็ได้
น้องไม่บ่ปานใดได้แม่
แม่ เออว่าเบิ้ง
อยู่ทางหมู่เจ้ามีบ่
ไม่หยัง
ผัดกะเพราโครงไก่
งาน
ว้ายผัด
เว้ยกูสิบอกหนูสู้ฟัง
นี่อย่างไรเย่
บ่แม่นผัดกับพ่อโคกไอ้ธรรมดา
ว่าดูไอ
เอาคือว่าจังสัน
ผัดกับพ่อกระดูกไก่กระคักกี่เหลียว
อันผัดกะเพรามันยังดีมันยังออกไปทางไทยกินกับข้าวเจ้าได้แต่ว่าของตัวข่อยนี่ตี
แม่หยังบัดนี้แม่
ลาบโค้งไก่เราตัวเล็กน้อยว่าลาบหมู ปักโค้งไก่แหลกๆดอกปรุงเป็นลาบตัวเขาว่าลาบหมูเขากะเสียเขากินจะมาเกี้ยงชิลิน
เอา
แต่ดีอยู่ดอก ว่าหนาหมูเจ้าบ่มีหนีมีสี
สติ
เอาเดี๋ยว
อีปอบอีหาฟอนอ้อมปากมึง
เดี๋ยว
มาหัวหน้ากูบ่มีหนีที่จังไหน
เดี๋ยว สูคือร่วมใจกันห้องแห้งแท้
มันคือกันไหมแม่
มาจุบ
มันคือกัน
มีหนีมีศีลอยู่บ่
อี
หมูเจ้ามีอยู่บ่หัวหน้า
เบิ้ง
วายบ่มีหนีมีสินมันจะแม่มึงใส่กูล่าสุดกูนี่ยืมสินสร้างบ้าน12
อีหล่ะ
ล้าน
เออสร้างบ้าน12 ล้านกับอ่อนซอดดอกค่าตัวลูกน้องมาแล้วจ่ายเจ้าบ้านนี่
เบิ้ง
แน่
เดี๋ยวอย่าฝากกูสิเว้าสู่ฟัง
เออ
มือหนึ่งเพิ่นประกาศอยู่ในกลุ่ม
ว่าจะไหน
ประกาศว่า
อีธนาคารกสิกรจะมาเปิดบัญชีให้ทุกคนนะ
เออ
เพื่อที่ว่าจะได้เก็บเงินมีบัญชีออมเป็นรายบุคคล
เออ
เอามันคดีปะนั่นตัวว่าไม่ลูกน้อง
บ่แมนค่ะ
เอาแบบใดอีก
เอื้อนเขามาเฮ็ดเรื่องกู
อีหลีติเดี๋ยวนี้
เอามุกูบางนาว่าเปิดบัญชีเก็บออม
ดีค่ะ
มาได้แท้เอื้อนเขามาเจ้าของจิกู้เงิน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกหวยว่าหนามึงก็สั่นนี่
ประสันจะได้กูกับกูน้ำหัวหนาเนาะ
มันก็ดีปะนั่นละ
ป่านนี้
เป็นหยังอ่ะ
สุมือนี่บอยู่เฮือนจักเถื่อ
เออไปใส่
เป็นหยัง
มุกกูทาซ้อมลำมัดมือกับบ่มาซ้อมลำ
เป็นอย่างใหญ่
อยากไทยซีรีส์ขายกุ้มปีด แม่นจักรพันธ์มามือนี่บ่แม่นว่ารับเชิญมาออกไลฟ์สดดี
กูจะบอก
มาถ่ายซีรีส์ แต่ว่าอันมาถ่ายซีรีส์ที่จริงแล้วก็บ่ได้ถ่ายซีรีส์
เป็นหยัง
นัดกันมากินเหล้า
ว้า
ว้าว
ว้าย
อีหาดิเอาไปปากไป เอาไปตัวไปที่พ่อหัวหน้ากูหยุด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 
บัดนี้มันมีผู้กินน้ำอีกอยู่
ผู้ใด
บักไก่กับพี่เอก
อ้าว
สู เจ้าเดี๋ยวจะมาเว้าขายหัวหน้าว่าหัวหน้าเฮากินเหล้าให้เพิ่นฟัง
ว่าได้แม่ว่า
หัวหน้าเพิ่นนี่กินเหล้าเป็นคือหัวหน้าเฮาบ่สู้จังกล้าเว้าสู้เพิ่นฟังจังซั่น
หัวหน้ามุข่อยบ่กินแม่
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
กินหยัง
อาบเอาเลย
เบิ้งเบิ้งบัดนี้
แบบไหนนั่ง
ผู้กินเหล้าน้ำกันบ่แม่นมีแต่บักไก่กับอีเอก
ผู้ใดอีก
มีแม่นกับอีคิง
ว่าแต่ว่าเพื่อนกินเหล้าเขาชิว่าเรื่อง
อันเรื่องดื่มเป็นเรื่องดิ่งเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสงสัยอยากถามตุเจ้า
สงสัย
จังไหนแม่
หัวหน้าตุเจ้านี่รับโทรศัพท์ลูกน้องคือหัวหน้าบ่รับโทรศัพท์ลูกน้องคือหัวหน้าตุข่อยบ่
ขอสิบอกนะสู้เจ้าฟังข่อยขอบอกก้อนโมละเลียงนี่ เตือนเศร้ามาลูกน้องโทรหาบ่เคยรับค่ะ
เออ
เพราะหยังรู้บ่
เป็นหยัง
มันหนอกมันว่าตื่นจักเทีย
มันสิเป็นหยังสี่ได้แม่
เดือนที่สองบัดนี้
เออ
ลูกน้องโทรหา
เออ
ย่าแต่ลูกน้องยืมเงินได้บัดนี้
เออ
บ่รับ
บ่รับ
เออนอกจากมันโทรหาเอง
เออใครอยู่หัวหน้าเจ้ายังโทรหา
เดี๋ยวแต่ว่าบันท้องข่อยแล้วคือเปิดอ่านไว้ว่าให้เถอะว่า
มึงพิมพ์ไปว่าจังได
ไลน์นี้ไม่เอาเงินนะคะ
อ้าวนี่เดี๋ยวเนี้มาตอบไงจุด
ขอบคุณครับพนาวา
ถามเนี่ยถามอีกจักหน่อยนึงนะ
ถามมั้งไหนอ่ะ
เวลาทักแชทไปเปิดอ่านจักเทียบ่ของลูกน้องนะ
อ่านอยู่ได้หรอคอยทักไปว่าหนึ่งหันไลน์นี้ไม่เอาเงินนะขอบคุณครับพนา
แต่ว่าของจูข่อยนี่ข่อยทักไปได้3 มือก่อนฮอกก็เปิดอ่านมือนี่ล่ะ
เจ้าทักไปวางใดบัดนี้
ผู้จักว่าทักไปว่าจังใด
วางใด
ว่าจะไหนแม่
มาเด้อเงินค่าเส้นสัญญาในบัญชีข่อยมาเอาส่งบัญชีมาจังอ่าน คันบ่ว่าค่ามัดจำดูนี่มาเสียานของกูว่ากูมาเงินคักอยู่ดอก
บัดนี้หัวหน้าคอยเป็นแท็กซี่ได้บัดนี้แม่ ไอโฟนเนาะ
สองเคียง
มันเก้าลำเด้บัดนี้เก้าลำก็เสียงอีสานอีกเด้บัดนี้
สองเคียงผุดใหญ่
กดแชร์ไว้ปึ๊บ
เออ
สแปมว่าไม่อ่านนี่แม่
อันนี้ต้อง
เห็นเหมือนตัวอย่างแต่ว่าบ่อ่านซื่อๆนี่
อันนี้ต้องทำใจ พอเป็นเพื่อนไปประชุมกันมาแล้วหัวหน้าหมอลำเบิดประเทศนี่เพื่อนไปประชุมกันแล้วอันดับแรกเลยทั้งหมดลูกน้องทักมาเบิก5
มาจังใด
บาทนะเพื่อตกลงกันมาเรียบร้อยแล้ว
เอา
แมน
สรุปอยู่นี่หัวหน้าเจ้าก็หัวหน้าคอยนี่ซ้ำกันตัวนี้
อุ้ยหัวหน้าคอยฝากหัวหน้าเจ้าไปอีกคุณ
เอาฝากไปยังไงอีก
เฮ้ยมาฝากจังไหนแต่ รถน้ำมันรถตื่นมันมาไล่สดกับเงินจูกูเนาะ
อ๋อ หมายความว่าหัวหน้ามุเจ้านี่ ดีฟากหัวหน้าตู้ข่อยไปอีก
แม่เฮ้อ
หัวหน้ามุเจ้าดีฟากหัวหน้ามุข่อยไปอีก
หัวหน้าโอยาบาดีท้อ เป็นให้ของหัวหน้ามุกตูไปอีกคุณว่า
มุดเจ้าเถาเบิ้งโลด
เออ
หัวหน้ามุข่อยออกมา จับกล้องดีๆเลยมุดเจ้ามานั่งฟังเลย
เอาตี
เออ
อันดับแรกร้องเพลงผิด
เออ
อันนี้กูเสียอยู่
เว้าหยังกับว่าถือ
แมนคือกูให้
ย่ำนั่นกับว่าลูกน้องจังสั้นจังซี่
เออ
เดี๋ยวเบิ้งบ่เบิ้งเจ้าขวา
เออ
สั่งบ้า
หัวหน้ากูเสียงไหลกันแล้วกันแหละ
ปะนี่ ให้สรุปซะ
สรุปมา
เขาเป็นแต่อยู่ได้อยู่น้ำเพิ่นทั้งสองต่อบอ
เอาจังสี่เปียงใหญ่
กูบ่ค่อยได้เว้า
คันบ่ได้อยู่แม่
เออ
ข่อยขอถามท่ามเจ้า
เป็นหยัง
หมอลำอีกวงหนึ่งข่อยกำลังเสียตังค์กับพี่ไก่สองตัว
คน
หมอลำเสียงอีตุน
อุ้ย ใช่
นี่
มึงจะอยากเป็นหัวหน้าหมอลำตีนาง
แมน
มึงกลับไปเกิดไม่ก่อนเราก็คิดดี
เป็นอย่างเจ้ามาสั่น
เอาสิซะ
ๆเฮ้อ
อย่าไปอยู่น้ำอีตุนน้ำไผ่ดอกข่อยมีวงหนึ่ง
วงอย่างอีก
สิพาไปอยู่น้ำเพิ่น
ผู้ใด
คุณพ่อสาธิตท่องจันทร์
บ่ไปนะหัว
บ่ไปเด้อ
ไป
น้ำแม่มันเด้อ
บ่เปล่า
ทิศท้องจันทร์
บ่เปล่าก็เปล่ารถบ่เปล่า
เอา